ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
เรายังอยู่กับแชมป์5สมัยอย่างเอสาวรถแห่แห่งเมืองพยัคฆภูมิพิสัยที่ต้องมาเจอกับคู่ท้าดวลลูกสาวสุดขยันที่ทำทุกทางเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่เราไปเอาใจช่วยทั้งคู่พร้อมกันครับ
แชมป์ในวันนี้แชมป์6สมัยสะสมเงินทุนอยู่ 40,000 บาทจากเงินชัยโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชัยโยเอจากมหาสารคาม นี่สวัสดีค่ะประจำที่เลย พร้อมไปต่อไหมคะ
พร้อมค่ะ
ด่านนี้จัดให้งามๆลูกสาวช่างภาพครับขอทำทุกทางเพื่อช่วยเหลืองานของคุณพ่อคุณแม่ฮะน้องการ์ตูนจากอุดรธานี สวัสดีค่ะการ์ตูนเชิญทางนี้ค่ะ เอาล่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวที่คำพรเนตโคตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อการ์ตูนค่ะ อายุ 16 ปีมาจากอุดรธานีค่ะ
ค่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เป็นนักเรียนอยู่ค่ะ
ชั้นไหนแล้วคะ
<laughs> ชั้นม.3/1 ค่ะ
ชั้นม .3/1 นะกิจกรรมทำไหมคะ
ทำค่ะ
เด็กสมัยนี้ถ้าเป็นเด็กกิจกรรมก็ต้องไปแข่งขันศิลปะหัตถกรรมหนูไปไหมคะ
ไปค่ะ
ชนะเขาไหมล่ะฮะ
ที่หนึ่งค่ะ
นี่ตอนนั้นไปแข่งอะไรคะ
ตอนนั้นไปแข่งรำนางกลับค่ะไทยอนุรักษ์ค่ะ
อ๋อ
ปีแรกด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอปีแรกเราก็ได้คว้าแชมป์มาได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่รู้จะเก่งอะไรเบอร์นี้อ่ะ
ครับ ก่อนที่เราจะหมั่นไส้เธอนะฮะไปดูเรื่องราวของเธอกันดีกว่าครับน้องการ์ตูนจ้า
ปัจจุบันเป็นนักเรียนค่ะ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนยูงทองพิทยาคม จังหวัดอุดรธานีค่ะ กิจวัตรประจำวันก็มาโรงเรียนค่ะ แล้วก็มาทบทวนบทเรียนกับเพื่อนค่ะ ทำการบ้านด้วยกันค่ะ ถ้ามีเวลาว่างก็จะไปร่วมกิจกรรมค่ะ ก็มีซ้อมร้องเพลงบ้าง แล้วก็ซ้อมรำนาฏศิลป์บ้างค่ะ นอกจากการเรียนที่หนูทุ่มเทแล้ว แล้วก็จะมีกิจกรรมภายในโรงเรียนที่หนูได้ไปร่วมด้วยค่ะ กิจกรรมก็มีช่วงที่ผ่านมาก็เป็นกีฬาสีค่ะ เป็นเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ แล้วก็เป็นนางรำมีรำโปงลางรำไทยบ้างค่ะ แล้วก็ร้องเพลงด้วยค่ะ ผลการเรียนตอนนี้ก็3กว่าๆค่ะ ก็อีกไม่กี่เดือนก็จะจบม.3 แล้วค่ะกำลังจะขึ้นม.4 คิดว่าจะต่อสายวิทย์คณิตค่ะ แล้วก็จะเรียน PDG ม.รามคำแหงด้วยค่ะ ในอนาคตอยากเป็นทนายความค่ะ ก็เลยตั้งใจว่าจะเรียนคณะนิติศาสตร์ค่ะ ที่อยากเป็นทนายเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เคยจ้างทนายความมาค่ะ เรื่องที่ดิน และทีนี้หนูก็ได้เห็นการทำงานของทนายความค่ะจำแบบกฎหมายจำมาตราอะไรได้อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้องแบบทำให้ลูกความเราชนะอีกฝ่ายหนึ่งค่ะก็รู้สึกว่าอยากเป็นค่ะ ครอบครัวตอนนี้อยู่กัน 4 คนค่ะ มีคุณพ่ออายุ 60 ปี คุณแม่อายุ 54 ปีค่ะ แล้วก็พี่สาวอายุ 35 ค่ะ แล้วก็ตัวหนูค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพรับจ้างถ่ายรูปค่ะ ก็มีอัดกรอบแล้วก็ถ่ายรูปติดบัตรบ้างค่ะ ไปถ่ายรูปตามงานต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็รับซ่อมของค่ะ รับซ่อมพัดลม เครื่องซักผ้าอะไรแบบนี้ค่ะ เวลาหลังเลิกเรียนแล้วก็วันหยุดจะไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานค่ะ หนูช่วยคุณพ่อมาตั้งแต่อายุ 7 ขวบเลยค่ะ ได้ช่วยคุณพ่อแล้วรู้สึกว่าดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราก็ทำได้นะอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แบบอยากแบ่งเบาภาระคุณพ่อไม่ให้มันหนักมากค่ะ ปัญหาของอาชีพนี้ก็คือคนสมัยนี้ค่ะ เขาไม่ค่อยนิยมการถ่ายรูปอัดกรอบแล้วค่ะ คนส่วนใหญ่เขาก็ถ่ายรูปเก็บลงในโทรศัพท์กันหมดแล้วค่ะ ก็เหมือนการทำแบบนี้ทำให้รายได้ที่บ้านหนูลดลงค่ะ แต่หนูกับคุณพ่อก็กำลังพัฒนาค่ะ ปรับตัวไปตามยุคสมัยใหม่ค่ะ หนูมองว่าการมีรูปถ่ายเก็บไว้ มันก็จะได้เก็บความทรงจำเราไว้ในบ้านตั้งไว้หรือห้อยไว้ก็ได้ค่ะ การมีรูปถ่ายติดตัวไว้หนูก็คิดว่ามันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจแล้วก็คลาสสิกดีเหมือนกันค่ะ เป้าหมายที่หนูมาออกรายการในวันนี้ก็คืออยากต่อเติมบ้านค่ะ ต่อเติมบ้านให้เป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็อยากทำห้องถ่ายรูปให้คุณพ่อใหม่ค่ะ แล้วก็โซนห้องซ่อมของค่ะ บ้านจะได้เรียบร้อยมากขึ้น ลูกค้ามาเห็นก็จะได้อยากเข้ามาใช้บริการค่ะ ขอกำลังใจจากชาวอุดรธานี แล้วก็เพื่อนๆในโรงเรียน แล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะ หนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ถ่ายรูปได้นะคะ
วันนี้จะบอกว่าฟังแล้วน้องคุมเสียงได้ตั้งแต่ต้นยันจบ ไม่แผ่วเลย
น้องเอ๊จ๋าพี่ชอบความมีเสน่ห์ของน้องเอ๊นี่แหละในเรื่องของการร้อง
ตอนนี้ถ้าคะแนนเต็มร้อยมันเกิน 85 แล้ว
บอกลาคือต่อแต่ก็แอบรออายุห่างๆใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหา
เป็นคนลำเป็นใช้คำว่าลำเป็นนะลูก แต่จุดอ่อนคือยังไม่สุด
จับแจกกันมาอย่างต่อเนื่องฮะกับแคมเปญอร่อยดีรวยทะลุ10 ล้านแจกทองทุกภาคทั่วไทยปี 2 แจกโชคทุกวันทั่วไทยให้ทั้งลูกค้าที่ใช้และร้านค้าที่ขายกะทิอร่อยดีทุกภาคทั่วไทยได้เป็นเศรษฐีอร่อยดียิ้มฉ่ำหน้าบานกันข้ามปี โชคชนิดหนึ่งทองคำมูลค่า 5,000 บาท ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทั้งลูกค้าและร้านค้า โชคใหญ่ชนิดที่ 2 ลูกค้าที่ใช้ลุ้นทองคำรวมมูลค่า 5 ล้านบาท ร้านค้าที่ขายลุ้นทองคำรวมมูลค่า 1 ล้านบาทแจกทุกภาคทั่วไทยมากกว่า 10 ล้านบา ทเพียงตัดกล่องกะทิอร่อยดีได้ภาษาไทยที่มีเชฟชุมพลและสติกเกอร์รวยทะลุ10 ล้านปี 2 ขนาดใดก็ได้หรือคูปองในลัง เขียนชื่อหรือพิมพ์ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทร ส่งทางไปรษณีย์มาที่ตู้ปน89ปนบางเสาธงสมุทรปราการ 10570 หรือเห็นกล่องรับชิ้นส่วนแบบนี้ไหน ก็หย่อนกันเข้าไปได้เยอะๆเลยจ้า เตรียมรับโชคทองยิ้มฉ่ำหน้าบานกันข้ามปีกับกะทิ 100%ตราอร่อยดี